ขออาราธนาบารมีองค์พระคเนศ ประสิทธิ์ประสาทพรอำนวยพร ให้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญมีโชคใหญ่ลาภใหญ่ ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเทอญ หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับชาวราศีเมถุนหรือมิถุนดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2567 นี้ในช่วงเวลานี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่จะมีโอกาสพบกับปัญหาอุปสรรคมากมายที่ถาโถมเข้ามาทำให้ต้องใช้ความรู้ความสามารถใช้ทักษะประสบการณ์ที่มีในการบริหารจัดการกับปัญหาอุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาของตนเองปัญหาของผู้อื่นปัญหาขนาดเล็กปัญหาขนาดใหญ่จะต้องมีความชัดเจนมีความเด็ดขาดและจะต้องใส่ใจสนใจในรายละเอียดต่างๆมากเป็นพิเศษจะไม่สามารถไว้วางใจใครหรือเชื่อใจใครให้มาดูแลให้มาบริหารจัดการสิ่งต่างๆแทนได้ที่สำคัญนะครับจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความประมาทเลินเล่อการดื้อรั้นเอาแต่ใจไม่รับฟังความคิดเห็นไม่ฟังเหตุฟังผลจากผู้อื่นคนอื่นเอาความคิดตนเองเป็นหลักเอาความคิดตนเองเป็นใหญ่ซึ่งจะทำให้เกิดผลเสียเกิดข้อผิดพลาดเกิดความเสียหายที่ไม่ควรเกิดขึ้นมาได้ ด้านการงานคนที่ว่างงานคนที่ยังไม่มีงานทำในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นจังหวะโอกาสที่ดีถ้าใครนะครับมีความต้องการอยากทำงานอยากได้งานอยากมีงานทำก็ต้องรีบไขว่คว้าโอกาสจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทจะต้องพยายามในการหางานในการสมัครงานต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมข้อมูลเอกสารหลักฐานต่างๆให้พร้อมให้ครบถ้วนให้ถูกต้องแนะนำนะครับอย่าสมัครงานอย่าหางานทางออนไลน์เพียงช่องทางเดียวควรหาเวลาหาโอกาสเดินทางไปสมัครงานไป walk in ที่หน่วยงานองค์กรบริษัทโดยตรงด้วยก็จะยิ่งดีเพราะว่าการเดินทางในช่วงนี้นะครับจะเป็นการเพิ่มโอกาสทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นเพิ่มขึ้นและถ้ายังไม่มีเป้าหมายที่จะสมัครงานแนะนำนะครับลองพิจารณาหน่วยงานองค์กรบริษัทที่มีความมั่นคงก่อตั้งมานานมีชื่อเสียงมีธุรกิจกิจการที่ใหญ่โตและรวมไปถึงการสมัครการสอบเข้ารับการคัดเลือกในหน่วยงานภาครัฐต่างๆด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับคนที่ทำงานแล้วมีงานทำไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำคนที่ทำอาชีพอิสระหรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการในช่วงเวลานี้จะมีโอกาสได้คิดพิจารณาไตร่ตรองจะมีโอกาสได้วางแผนวางโครงการเพื่อการพัฒนาเพื่อการขยับขยายการเจริญเติบโตเพื่อความก้าวหน้าทั้งในส่วนของตนเองในส่วนของตำแหน่งหน้าที่การงานในส่วนของธุรกิจกิจการจะมีความอยากมีความปรารถนามีเป้าหมายที่ต้องการอยากจะทำให้สำเร็จลุล่วงแต่ในตอนนี้นะครับหนทางยังอีกยาวไกลยังมีอีกหลายขั้นหลายตอนยังมีอีกหลายกระบวนการที่ต้องดำเนินการและจะเป็นช่วงเวลาที่จะมีเหตุให้ต้องเดินทางบ่อยเดินทางเพื่อการทำงานเดินทางเพื่อความก้าวหน้านอกจากนี้นะครับแนะนำว่าไม่ควรทำอะไรตามลำพังลุยเดี่ยวลุยคนเดียวทำสิ่งต่างๆจัดการสิ่งต่างๆด้วยตัวคนเดียวควรหาคู่หูคู่บัดดี้หาหุ้นส่วนหาที่ปรึกษาเพื่อจะได้ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันและกันช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันพิจารณาไตร่ตรองช่วยกันปรับปรุงช่วยกันแก้ไขเพื่อให้สามารถบรรลุวัตถุประสงค์บรรลุเป้าหมายตามที่ต้องการได้ด้านการเงินสำหรับคนที่มีสภาวะสถานะทางการเงินปกติทั่วไปในช่วงเวลานี้ถ้าต้องการมีกินมีใช้มีจ่ายมีเก็บมีออมต้องการมีสถานะสภาวะทางการเงินที่ดีในระยะเวลานี้นะครับจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจขยันบากบั่นในการทำงานในการประกอบอาชีพสุจริตยิ่งทำงานมากยิ่งเหนื่อยยิ่งหนักก็จะยิ่งได้รับเงินทองได้รับดอกผลผลประโยชน์ผลตอบแทนมากแต่ถ้าทำงานน้อยขี้เกียจไม่ใส่ใจไม่ตั้งใจเน้นสบายผลลัพธ์ที่ได้ก็ย่อมได้ลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับและถ้าคิดที่จะสบายในตอนนี้ก็อาจจะลำบากได้ในภายหลังนะครับดังนั้นแล้วในระยะยาวอย่าหวังทางลัดอย่าคาดหวังในเรื่องโชคลาภอย่าคาดหวังในเรื่องของการเสี่ยงโชคขอให้มุ่งมั่นมุ่งเน้นไปในการทำมาหากินการหาช่องทางหาลู่ทางในการสร้างเงินทำเงินต่อเงินในการลงทุนต่างๆรวมไปถึงการใช้เวลาในการเรียนในการพัฒนาตนเองพัฒนาทักษะต่างๆที่สำคัญที่จำเป็นแล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการประกอบสัมมาอาชีพน่าจะเป็นหนทางเป็นเส้นทางที่ถูกต้องมากกว่านะครับ สำหรับคนที่ต้องการกู้ยืมเงินต้องการกู้เงินกับสถาบันทางการเงินในช่วงเวลานี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ดี เป็นโอกาสที่ดี ถ้าใครมีความจำเป็น มีความต้องการที่จะกู้หนี้ยืมสิน ต้องการกู้ยืมเงิน ก็ขอให้รีบดำเนินการ เตรียมตัวเตรียมการให้พร้อมนะครับ เตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ให้ถูกต้องครบถ้วน แล้วรีบดำเนินการตามขั้นตามตอนแต่จะต้องดำเนินการในการยื่นเรื่องในการกู้ยืมเงินร่วมกับผู้อื่น ต้องมีคนคอยให้คำปรึกษา คอยให้ความช่วยเหลือ ประคับประคอง ให้สิ่งต่างๆ ขั้นตอนต่างๆ ดำเนินไปในทิศทางที่เหมาะสม และจะต้องมีคนร่วมรับผิดชอบ มีคนกู้ร่วม มีคนค้ำประกัน จะทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังมากกว่าการกู้เพียงคนเดียวที่สำคัญนะครับ หนทางเส้นทางนับจากนี้จะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่ถ้ามีเป้าหมาย มีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน ก็อย่าท้ออย่าถอย ขอให้ต่อสู้ฝ่าฟัน ทำทุกสิ่งที่สามารถทำได้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี ตามที่ต้องการนะครับ ด้านความรักคนโสด คนที่ยังไม่มีคู่รักคนรักคนพูดคนคุย ในช่วงเวลานี้ถ้าอยากมีคนพูดคนคุย อยากมีความรัก อยากมีคู่รักคนรัก ถือได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดี เป็นโอกาสที่ดี จะมีโอกาสได้พบได้เจอ ได้เริ่มต้นมิตรภาพ เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆ จากการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในด้านการงานก็ดี การศึกษาพัฒนาอบรมก็ดี การเดินทางท่องเที่ยว เดินทางส่วนตัวก็ดีที่สำคัญนะครับ จะต้องกล้าที่จะเปิดตัว เปิดโอกาส กล้าพูด กล้าคุย กล้าที่จะทำความรู้จัก แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าใจร้อน ควรวางตัวให้ดี ใช้เวลาในการเรียนรู้นิสัยใจคอ ทำความรู้จักกันให้มาก เพราะว่าหนทางในภายภาคหน้านั้น ยังไม่มีความแน่นอน มีโอกาสพลิกผัน แปรเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงได้ ยังจะต้องพบเจอกับปัญหาอุปสรรค ต้องพบกับบทพิสูจน์กันอีกมากสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักคนคบหาศึกษาดูใจ มีคนพูดคนคุย มีสามีภรรยาอยู่แล้ว ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่จะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ จะมีคนเข้ามาให้เลือก มีตัวเลือกเข้ามามากมาย มีคนอยากทำความรู้จัก อยากสานความสัมพันธ์ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากขึ้น ลึกซึ้งขึ้นถ้าในปัจจุบันมีแค่คนพูดคนคุย อยู่ในระดับการศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอ ยังไม่มีความชัดเจน ยังไม่ตกลงปรงใจ การที่จะเลือกในสิ่งที่ใช่ ในสิ่งที่โดน ในสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่เหมาะสมที่สุด ก็อาจจะเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้แต่ถ้าในปัจจุบันความสัมพันธ์ที่มีนั้น มีการตกลงปรงใจ มีการคบหากัน เป็นแฟน เป็นคนรักคู่รัก เป็นสามีภรรยาแล้ว การมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ที่มี น่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุด เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแต่ถ้าคิดที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจ การนอกใจไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ ควรคิดไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจในสิ่งใดลงไป และจะต้องยอมรับผลที่ตามมาด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่ชีวิต สิ่งที่ดีที่สุด หนทางที่ดีที่สุด ก็คือการถือศีล การสวดมนต์ ภาวนา การนั่งสมาธิ เจริญสติ นอกจากนี้แนะนำว่าควรหาเวลาไปไหว้พระประจำวันเกิด หรือประจำราศีของตน โดยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ และคนราศีสิงห์ ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางถวายเนตร ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยลืมพระเนตร หรือดวงตาทั้งสองข้าง พระหัตถ์หรือมือประสานกันไว้ที่หน้าตัก โดยมือขวาจะซ้อนทับเหลื่อมอยู่บนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ และคนราศีกรกฎ ซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางห้ามญาติ คำว่าญาติจะเป็นคำเดียวกับคำว่าญาติพี่น้อง องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยยกพระหัตถ์หรือมือข้างขวาขึ้นมาเสมออกเพียงข้างเดียวสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร คนราศีเมษ และคนราศีพิจิก ซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางไสยญาติ ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านอนตะแคงขวา หลับพระเนตร หรือหลับตา พระเศียร หรือศีรษะหนุนหมอน พระหัตถ์หรือมือซ้ายทาบไปตามร่างกาย ส่วนมือขวาจะวางหงายอยู่ข้างหมอน สำหรับคนที่เกิดวันพุธ คนราศีมิถุนหรือเมถุน และคนราศีกัน ซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางอุ้มบาท ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะประคองถือบาตรไว้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนราศีมีน และคนราศีธนู ซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางสมาธิ องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้าง วางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาจะวางทับบนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ คนราศีพฤษภ และคนราศีตุล ซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางลำพึง ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะยกประสานขึ้นที่พระอุระหรืออก โดยมือขวาจะวางซ้อนทับบนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และคนราศีมังกร ซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางนาคปรก องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะวางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวา วางทับบนมือซ้ายเช่นเดียวกับพระพุทธรูปปางสมาธิแต่ว่าจะมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลมซ้อนทับกันไปเรื่อยๆจนเป็นพุทธบัลลังก์และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียรหรือศีรษะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนและคนราศีกุมซึ่งมีพระราหูเป็นเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางป่าเลไลองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งบนก้อนหินเท้าทั้งสองข้างจะวางอยู่บนดอกบัวพระหัตถ์ซ้ายหรือมือซ้ายจะวางคว่ำบนเข่าซ้ายพระหัตถ์ขวาหรือมือขวาจะวางหงายบนเข่าขวาโดยมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำไว้และมีลิงถือรวงผึ้งถวายนอกจากนี้นะครับเคล็ดลับในการแก้เคล็ดสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านต่างๆผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการงานให้ไปทำงานเป็นอาสาสมัครเป็นจิตอาสาไปออกแรงล้างห้องน้ำขัดส้วมวัดกวาดลานวัดไปร่วมงานไปร่วมทำไปร่วมกิจกรรมไปทำบุญในพิธีล้างป่าช้าเป็นต้นให้ทำงานใช้แรงเพื่อสังคมเพื่อสาธารณะเพื่อกุศลเพื่อคนอื่นก่อนแล้วถึงจะมีโอกาสได้ทำงานเพื่อตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงินให้ไปบริจาคเงินสิ่งของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องมือเครื่องใช้ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ยากจนบริจาคเงินให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ตามโรงพยาบาลบริจาคโลงศพให้แก่ผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ยากจนเป็นต้นเช่นเดียวกันหลักการเดียวกันก็คือการบริจาคเงินการให้ทรัพย์สินเพื่อสังคมเพื่อสาธารณะเพื่อการกุศลเพื่อคนอื่นก่อนแล้วก็จะทำให้เรามีโอกาสได้รับเงินได้ใช้เงินเพื่อตนเองเพื่อประโยชน์ของตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านความรักให้บริจาคเงินให้แก่เด็กกำพร้ารับเลี้ยงดูดูแลส่งเสียค่าใช้จ่ายให้แก่เด็กกำพร้าทำสังฆทานโดยถวายของเป็นคู่ช่วงเข้าพรรษาก็ไปถวายหลอดไฟคู่เทียนพรรษาคู่ไปปล่อยนกปล่อยปลาไปไถ่ชีวิตสัตว์แบบเป็นคู่ปลาคู่นกคู่วัวคู่ควายคู่เป็นต้นสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพให้ไปบริจาคเงินให้กับเด็กพิการผู้พิการผู้พิการซ้ำซ้อนไปบริจาคเลือดไปบริจาคร่างกายบริจาคอวัยวะเมื่อเสียชีวิตบริจาคเงินบริจาคเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆไปร่วมบริจาคไปไถ่ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาเป็นต้นสุดท้ายนะครับขอให้เราทำดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้สงบให้บริสุทธิ์เชื่อได้เลยว่าหากทำได้ชีวิตของเรานั้นจะได้รับได้พบกับสิ่งดีๆแน่นอน